สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็มาเจอกับจายหนุ่มเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้จายหนุ่มจะพาทุกท่านมาผัดปลาส้มกันเนาะครับผมทุกคน วันนี้ได้ปลาส้มมานะครับผม ใส่น้ำมันข้าวมิ้นลงไปก่อนนะครับตามด้วยกระเทียมบวดเนาะทุกคน เป็นสูตรง่ายๆนะครับสูตรบ้านๆของจายหนุ่มเองนะครับผมทุกคน อร่อยมากนะครับสูตรนี้นะครับผม ท่านใดที่ยังไม่เคยลองก็ ลองทำตามจายหนุ่มได้เลยนะครับง่ายๆนะครับผม ตอนนี้ใจก็ใส่ไข่ลงไปนะครับผม สามฟองหลังจากที่กระเทียมของใจนั้นได้ เริ่มเหลืองแล้วนะครับผม ตามด้วยพริกป่นนะครับผมพริกป่นแล้วแต่ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยนะครับผมถ้าไม่ท่านใดที่ไม่ชอบกินเผ็ดก็ใส่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผม แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับผมเพื่อให้รสชาติ ไข่นั้นออกมาเผ็ดๆนิดนึงเนาะครับผมทุกคน สูตรนี้ทำง่ายนะครับผมง่ายมากนะครับตอนนี้เราก็ผัด ไข่เริ่มสุกแล้วนะครับผมเดี๋ยวใจก็ จะใส่ปรุงรสนะครับเกลือนะครับผม แล้วก็ ผงชูรสนะครับผม ผงชูรสก็ตามแต่ชอบนะครับผมชอบ นัวๆก็ใส่เยอะๆหน่อยนะครับผม ใจก็จะใส่ประมาณ ช้อนครึ่งนะครับผมช้อน อันนี้ก็ผัดให้ไข่มันสุกได้ที่ก่อนเนาะครับผมให้มันเข้ากับเกลือกับชูรสนะครับผม ใจก็จะเอาไอ้ปลาส้มใจลงไปนะครับผม นี่ครับผม หลายคนอาจจะ ถามว่าทำไมจายไม่ซอยปลานะครับเพราะว่ามัน ไอเนื้อปลาถ้ามันสุกแล้วมันจะเปื่อยเนาะทุกคน มันจะแยกตัวของมันเองนะครับจายก็ คลุกไปเรื่อยๆนะครับจนปลาสุกเนาะครับผมเดี๋ยวมันก็จะกระจายตัว ผสมประสานกับไข่นะครับมันจะรสชาติมันจะออกมาดีมากนะครับผมทุกคน พี่ๆเพื่อนๆท่านใดอยากทานก็ทำตามใจได้เลยนะครับง่ายๆนะครับผมผัดจนปลามันสุกนะครับผม เดี๋ยวก็ละเดี๋ยว ถ้าปลาสุกแล้วเราก็มาละลายปลาให้เข้ากับไข่นะครับเพื่อที่จะได้กิน รสชาติออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับผม กับไข่เนาะครับผม ตอนนี้ปลาก็เริ่มจะ แยกตัวแล้วนะครับแยกตัวได้แล้วนะครับเริ่มสุกแล้วเนาะครับผม นี่ครับผม จายก็เริ่มแยกปลาออกทีละนิดนะครับผม เพื่อให้มันเข้ากับไข่นะครับ กับเครื่องปรุงที่จายปรุงเอาไว้เนาะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มจะสุกแล้วนะครับผม ผัดไปประมาณ สามสี่ นาทีนะครับผม นี่ครับผม หน้าตาก็เริ่มมาแล้วนะครับผม อาหารมื้อเย็นเหมือนเดิมนะครับผมทุกคน หลังเลิกงานใจก็ ทำ ทำกินทุกวันนะครับผม เพราะว่า ทำกินเองมันอร่อยกว่านะครับผม นี่นะครับผมหน้าตานะครับสุกแล้วนะครับผม ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม ทุกคนนี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จายหนุ่มขอตัวลาไปก่อนเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับผม